สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ต้น ซี อี Channel ครับ คลิปนี้ก็เป็นข่าวสั้นแมนยูนะครับประจำวันนี้ โดยข่าวสั้นแมนยูวันนี้ก็มีข่าวอัปเดตต่างๆ รอบรั้วปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ เหมือนทุกๆคลิปช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องต้น ซี อี หน่อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือการกดไลค์คลิปนี้ครับเพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเราไปที่ข่าวแรกกันเลย ข่าวแรกนะครับก็คือเมสันกรีนวูดครับ เขาได้ไปเริ่มฝึกซ้อมกับทีมเกตาเฟ่แล้วเรียบร้อยนะครับ โดยที่กรีนวูดเนี่ยก็ได้ไปฝึกซ้อมเรียบร้อยแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขาก็ได้อัปเดต ไอ จี Story แล้วก็อัปเดตโปรไฟล์ ไอ จี ของเขานะครับในรอบเกือบหนึ่งปีนะคือตั้งแต่มีข่าวเนี่ยกรีนวูดเขาไม่ได้อัปเดต ไอ จี ของเขาเลย คือล่าสุดเขาได้อัปเดตภาพการฝึกซ้อมของเขากับเกตาเฟ่นะครับ และเขาก็ได้ไปร่วมถ่ายรูปกับแฟนๆของเกตาเฟ่นะครับ ก็รู้สึกว่าจะเริ่มใหม่แล้วนะ เริ่มชีวิตใหม่ของเมสันกรีนวูดแล้วก็ขอให้โชคดีนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นข่าวที่โซฟิยานอัมราบัตนะครับ ได้เปิดตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเรียบร้อยนะครับ เปิดตัวแล้วหลังจากที่มีข่าว Official แต่เปิดตัวก็คือเปิดว่าใส่เสื้อหมายเลขสี่นะครับ ตอนนี้โซฟิยานอัมราบัตใส่หมายเลขสี่ก็จะเป็นเบอร์เก่าของฟิลโจนนะครับ เบอร์ที่ฟิลโจนใส่ก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็เป็นอัมราบัตที่จะมารับช่วงต่อนะครับ ก็ขอให้ อย่าเจ็บเยอะเหมือนฟิลโจนนะ <laughs> โอเค เรื่องของอัมราบัตเนี่ยก็คือ หลังจากที่ได้มีภาพโปรโมทภาพ เซ็นสัญญาเนี่ยกับสโมสรเนี่ย คือทางผู้จัดการส่วนตัวของอัมราบัตนะครับ เขาบอกว่า เขายินดีกับอัมราบัตมากนะครับ เพราะว่าอัมราบัตเนี่ยเขารอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตลอดทั้งซัมเมอร์นะครับ และสุดท้ายก็ได้ลงเอยกับแมนยูจริงๆ อัมราบัตเขาปฏิเสธหลายสโมสรนะครับ เพื่อที่จะเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เขาปฏิเสธตั้งแต่ช่วง ปิดตลาดเปิดตลาดซื้อขายนะ แล้วก็จนปิดตลาดถึงได้เซ็นสัญญาถาวรกันนะครับ <laughs> ก็ รอนานเลยนะสำหรับอัมราบัตเนี่ยหมายเลขสี่ของเรานะครับผม ต่อมาก็จะเป็นข่าวเรื่องของที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประกาศรายชื่อนักเตะ ยี่สิบห้า คนนะครับ ในการลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ครับ ในรอบแบ่งกลุ่ม โดยมันก็จะไม่มีชื่อของดอนนี่ฟานเดอเบกนะครับที่ประกาศออกมาเนี่ยก็เหมือนกับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ประกาศเป็นไกลๆแล้วว่าดอนนี่ฟานเดอเบกจะไม่อยู่ในทีมนะก็เหลือแค่ในอนาคตเนี่ยฟานเดอเบกอาจจะ ย้ายไปอยู่ลีกอื่นนะครับถ้าอย่างเร็วที่สุดเนี่ยก็คงเป็นลีกตุรกีหรือว่าลีกซาอุนะที่จะสามารถย้ายได้ในช่วงนี้ แต่ถ้าจะไปอยู่ลีกที่ยังอยู่ในยุโรปเนี่ยต้องรอตลาดหน้าเลยนะครับตลาดนี้คือยังไม่ได้ย้ายแน่นอนนะครับผมแล้วก็กองกลางแมนยูเนี่ย ซื้อมาเพิ่มหลายตัวนะทั้งเมสันเมาส์แล้วก็โซฟิยานอัมราบัตนะครับก็ถือว่าเหนื่อยหน่อยนะของฟันเดอร์เบกถ้าจะแย่งตำแหน่งตัวจริงนะครับผมรายชื่อทั้งหมดนะครับยี่สิบห้าคนเนี่ยก็จะมีผู้รักษาประตูก็จะมีอัลไตบาอินเดียอังเดโอนาน่าทอมฮีตันครับกองหลังเดียโกดาโลวิกตอร์ลินเดเลฟไทเลลมาลาเซียลิซันโดมาร์ติเนสนะครับเซอร์จิโอเลกิลอนลาเฟลวาลานจอห์นนี่อีแวนลุคชอแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็อารอนฟันบิซาก้านะครับในส่วนของกองกลางกองกลางก็จะมีโซฟิยานอัมราบัตคาเซมิโลคริสเตียนอีริกเซน บูโน่เฟอร์นันเดสสกอตแม็กโทมิเน่แล้วก็เมสันเมาส์ครับผมกองหน้าก็จะมีแอนโทนีเจดอนแซนโชฟากันโดเปยตีอองโตนี่มาร์ซิยาวมาคัสเลฟฟอร์ดแล้วก็ลาสมุดฮอยลุนนะครับส่วนนักเตะดาวรุ่งอย่างอันนี้อเลฮันโดกานาโชแล้วก็คอบบี้ไมนูเนี่ยเขาจะเป็นผู้เล่นที่อยู่ในกลุ่มอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับก็สามารถลงทะเบียนเล่นได้เลยนะครับก็ไม่ต้องมาแบบลงทะเบียนใน นักเตะอายุเกินนะก็ลงทะเบียนเป็นนักเตะดาวรุ่งที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีครับก็สามารถลงเล่นได้เลยนะครับผมและนี่ก็คือข่าวของ ยี่สิบห้า นักเตะนะครับที่มีรายชื่อที่จะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใน ฤดูกาลนี้ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ผมกลับไปที่ข่าวของโซฟิยานอัมราบัตสักแป๊บหนึ่งนะอัมราบัตเนี่ยก็คือล่าล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่ามีการบาดเจ็บที่หลังเดอะเจมส์ดักเกอร์จากเทเลกราฟเขารายงานไว้อย่างนี้นะทั้งเทเลกราฟทั้งเดอะแอธเลติกนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคืออัมราบัต เขาก็ได้ไปเล่นทีมชาตินะครับก็คืออาการบาดเจ็บเขาเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประเมินแล้วว่าสามารถ ลงเล่นได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะอัมราบัตก็สามารถจะไปเล่นแล้วก็เก็บตัวในแคมป์ทีมชาติโมร็อกโกได้นะครับแล้วก็จะสามารถกลับมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยนะไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องอาการบาดเจ็บครับส่วนข่าวต่อมาก็เป็นข่าวสั้นๆของแอนโทนีนะอัปเดตข่าวของแอนโทนีล่าสุดเนี่ยแอนโทนีเขาก็ได้มาออกอ่าเป็น statement ส่วนตัวนะที่ ไอ จี ของเขาว่า เรื่องที่เขามีข่าวเนี่ยข่าวเกี่ยวกับเรื่องการทำร้ายร่างกายแฟนเก่าของเขาเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่เป็นความจริงเขาได้ปฏิเสธนะครับแต่ว่าคือก็ให้ ตำรวจของบราซิลเนี่ยดำเนินการตามที่สอบสวนเข้าไปได้เลยนะครับเขาไม่มีอะไรจะพูดเพราะว่ามันเป็นเนื้อหาของคดีนะครับเขาบอกไว้อย่างนี้นะใน ไอ จี ของแอนโทนีแต่ว่าล่าสุดคือแอนโทนีโดนตัดออกจากทีมชาติบราซิลแล้วก็ ข่าวของวันนี้เลยที่อัปเดตเนี่ยเหมือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะตัดออกจากทีมก่อนชั่วคราวจนกว่าคดีจะเสร็จนะประมาณนี้นะเดี๋ยวต้องรอแถลงการจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกรอบหนึ่งนะครับก็ต้องติดตามนะเพราะว่าแมนยูถ้าขาดแอนโทนีไปช่วงเนี้ยมันตัวที่จะมาแทนเนี่ยมันมันยากนะ เพราะว่าปีขวาแมนยูนี่มันหายากเหลือเกินคงเป็นโอกาสของฟากุนโดเปเยตีนะครับอาจจะเป็นไปได้นะสำหรับฟากุนโดนะก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับข่าวสั้นแมนยูของเราในวันนี้ครับผมส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากหน่อยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องต้นซีอีหน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือกดไลค์คลิปนี้ครับเพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นยังไงก็ฝากด้วยครับส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้ว